สวัสดีครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ จะมา แจกนะครับสำหรับตัว Copy Trade เวอร์ชัน2023 นะครับ ซึ่งก็ตัวนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับ เป็นตัว Standard Version นะ แล้วก็สำหรับตัว 2023 เนี่ย ฟังก์ชันในฝั่งตัวส่งจะมีการอัปเดตนิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวรับเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าทำอะไรเพิ่มนะครับสำหรับตัวส่ง คือเนื่องจากตัวส่งเนี่ย มันจะมีปัญหาสำหรับกรณีที่บางทีเราเปิดตัวส่ง 2 ตัวนะครับ แล้วเราไม่ได้แก้ไฟล์ ซึ่ง ตัวคนที่ใช้นะครับ ที่เป็น user ใหม่เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องนี้ก็คือ มี 2 พอร์ตที่จะเป็นพอร์ตตัวส่งนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นเวอร์ชัน2022 เนี่ย เราเปิดกันอยู่อย่างนี้ปุ๊บ เราเปิดออเดอร์แบบนี้นะครับ มันก็เปิดตามถูกไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเราเอาไปใส่ทับแบบนี้ปุ๊บ ใน 2023 มันจะถามว่าเราอะมีตัวส่งเนี่ยมันเห็นไฟล์ตัวส่งอยู่แล้ว แล้วเราจะทับไหม ก็คือตัวส่งมันจะเขียนไฟล์ถูกไหมครับ แล้วตัวรับก็กำลังอ่านอยู่ มันก็จะบอกว่าเนี่ยมันตาม FXCM อยู่นะ ทีนี้ถ้าเกิดคุณไม่ทับมันก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็ไม่ทำงาน แต่ถ้าคุณจะทับมันก็ทับได้ ปุ๊บ เนี่ย ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนและมันแทนที่มันจะตาม มันจะไปตามโบรกนี้แทนนะครับ แล้วก็ ไอตัวส่งตัวนี้ก็ยังทำงานอยู่นะ แต่ว่ามันจะสังเกตว่า ออเดอร์จะหายนะครับ เพราะว่า มันเปลี่ยนโบรกที่ตามแหละไปตามโบรกนี้ เพราะโบรกนี้ไม่มีออเดอร์ ทีนี้ มันจะตีกันเห็นไหมครับ มันจะมีปัญหา ซึ่งกรณีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นตัว 2022 มันจะไม่มีบอกนะครับ อันนี้เราก็จะป้องกันว่าถ้าลากผิดมันก็จะถาม แต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่ามันไม่มี อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าสมมุติเราปิดตัวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็นี้ก็เปิดปกติออเดอร์ มันก็จะกลับมาตาม FXCM อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เรา ใช้งานปกติล่ะ มันจะมีปัญหาอะไรเพิ่มไหม ก็ไม่มีนะครับ ก็คือสมมุติผมลากใส่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ถามอะไรถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ซ้ำ เนี่ย สมมุติผมเปิดกราฟมาปุ๊บ แล้วผมลากใส่เข้าไป ก็ไม่มีถามถูกไหมครับ เพราะว่ามันไม่ซ้ำ มันจะถามเฉพาะกรณีที่มันมีตัวส่งเปิดไฟล์อยู่แล้ว แล้ว ไอตัวใหม่มา แล้วมันเห็นว่าตัวมันมีไฟล์คาอยู่ มันก็จะถามว่า เอ้ย เนี่ยมันมีไฟล์คาอยู่ คุณจะเขียนไปทับไฟล์เขาไหม เพราะถ้าเราเขียนทับไฟล์เขาอะตัวรับที่ค้างอยู่ในพอร์ต มันก็จะเปลี่ยนตัวส่งทันทีไปตามอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นปัญหา ฉะนั้น อันนี้เราก็คือเหมือนกับมีให้เลือกนะครับ เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีปัญหานะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะช่วยป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเวลาที่เราใช้ตัวส่งหลาย ๆ ตัวเนี่ยแล้วเราลืมนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าผม ใช้ตัวส่งหลายตัว สิ่งที่ถูกต้องต้องทำยังไง สิ่งที่ถูกต้องก็คือ เวลาใช้ตัวส่งหลายตัวต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ แทนที่เราจะลากใส่ดื้อๆแบบนี้ แล้วมันถามว่า ไฟล์ทับเนี่ย เราต้อง cancel ไป สิ่งที่ควรทำก็คือ เราก็เปลี่ยนเป็น text 3 แบบนี้ หรือชื่ออื่น มันก็จะไม่ถามแล้วถูกไหมครับ เพราะว่าไฟล์มันไม่ชน เนี่ย แล้วเราก็เอาตัวรับเนี่ยมารับ text 3 ได้อีกนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อป้องที่หลังจากเนี้ยเราก็จะแบบไม่มีปัญหาแล้ว เพราะว่าเนี่ยมันก็สามารถที่จะ เปิดได้นะครับ ไม่ได้ถามอะไรแล้ว ฉะนั้นอันนี้มันเหมือนกับว่าเป็น safety นะครับของเวอร์ชัน2023 สำหรับคนที่มาใช้ใหม่แล้วแบบอาจจะ เคยมีปัญหานี้ก็จะได้รู้ว่า อ๋อ เฮ้ย มันมีไฟล์ชนกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบบบางทีเราลากแล้วเพลินๆ แล้วเราอาจจะมีตัวส่งหลายตัวอยู่ในเครื่องอย่างเงี้ย แล้วเราจำไม่ได้ว่าเราลากใส่ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเราลากใส่ทับ เดี๋ยวมันก็จะถามอีก อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ก็ สำหรับใครที่ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สามารถ จะใช้เวอร์ชัน2022 ก็ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันอื่นๆ ก็ยังเหมือนกันอยู่นะครับ ส่วนตัว 2023 ก็จะเพิ่มในส่วนของ Safety สำหรับตัวส่งเข้ามาให้นะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับ ตัวส่งเนี่ยสามารถที่จะใช้กับ ตัว 2022 ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว 2022 กับตัว 2023 เนี่ยตัวรับมันเหมือนกันนะครับ โอเค ก็สำหรับ เงื่อนไขของสำหรับวิดีโอนี้ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ